สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพีทอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะเป็น Nisan Navara Black Edition นะครับตัวนี้เป็น 4 ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะเป็นตัวตกแต่งพิเศษจากโรงงานนะก็บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นท็อปๆเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 DDTI VGS Turbo เป็นโบไฟฟ้าแล้วนะครับนะตกแต่งสวยงามเลยนะครับเป็นตัวพิเศษนะฮะตัวนี้ออปชั่นก็จัดมาเต็มๆล้นๆนะครับ นะที่สำคัญไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 85,000 โลนะครับส่วนราคาเราเปิดไว้ 589,000 บาทนะกับรถปี 2019 4 ประตูที่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะมองได้เลยว่าสวยนะฮะภายนอกจดภายในนะเป็นรถโครงสร้างหลักเดิมนะครับไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะฮะเล่มตรงนะฮะเลขเครื่องเลขตัวถังชัดซีตรงนะครับตัวนี้ นะลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ นะสภาพสวยๆนะครับใครสนใจนะฮะตัวนี้สามารถเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะครับที่ร้านต้นยุทธคานะครับเราอยู่ที่มินบุรีนะครับถนนเสรีไทยซอย 64 นี่เองใกล้ๆนี่เองนะครับนะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะฮะอยากดูรีวิวอะไรเพิ่มเติมอยากดูรูปนิ่งนะฮะภาพนิ่งนะจุดไหนส่วนไหนของตัวรถนะฮะก็สามารถที่จะ ทักทายเข้ามานะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0961499985 นะครับยินดีให้บริการนะตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นรถเข้าใหม่นะฮะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้เก็บงานเลยนะฮะเอามารีวิวให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมก่อนนะตัวนี้นะมีออปชั่นกล้องถอยนะฮะแล้วก็ กล้อง 360 องศากล้องรอบคันนั่นเองนะครับนะฮะ แม็กนะฮะเป็นตัว Black Edition เนี่ยก็จะเป็นชุดแต่ง part สีดำตัดสีส้มแบบนี้นะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะสวยๆติ๊กเกอร์ลายเอกลักษณ์ของตัว Black Edition นะก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในนะครับภายในเนี่ยก็ถือว่า นิสสันนะครับทำรถออกมาเนี่ยนะครับก็มีการวิวัฒนาการขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับ ให้มีความโดดเด่นนะฮะสวยงามพูดง่ายว่าฉันทนาการได้นะครับสมัยก่อนนิสสันเนี่ยเขาจะเน้นเป็นรถที่ลุยๆนะฮะสมบุกสมบันใช้งานแบบบรรทุกนะสไตล์แบบเป็นรถบรรทุกหนักอย่างเงี้ยนะครับนะวันนี้นะตัว Black Edition เนี่ยตกแต่งได้ต้องบอกว่าสปอร์ตนะครับเน้นในเรื่องของความสปอร์ตความสวยงามเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ นะ นี่เลยนะฮะ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ นะฮะ หน้าปัดหน้าจอก็สวยนะครับ นะทำหน้าปัดออกมาแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับก็เป็น จอ TFT นะครับนะนี่นะฮะเลขไมล์ 85,000 นะฮะ ก็ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นเนี่ยนะครับให้เป็นจอสัมผัสนะลูกค้านะครับแล้วก็มีกล้องนะมุมกล้อง360องศาแบบนี้นะครับเป็นกล้องถอยได้ด้วยนะครับแอร์นะครับก็เป็นแบบออโต้นะครับเป็นออโต้เลย นะฮะ ที่สำคัญนะครับ พื้นที่ใช้งานนะครับนิสสันนี่ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ นะครับออกแบบมาให้มีพื้นที่ใช้งานจริงเยอะนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ตัดแสงแบบออโต้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะนะครับสไตล์ของ Black Edition เนี่ยก็จะเป็นตกแต่งเบาะลายหนังนะครับผสมกับผ้าแบบนี้เลย นะครับให้มีความดูดีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะฮะลูกค้า นะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับคู่มือต่างๆยังอยู่ครบนะครับเอกสารของตัวรถประจำตัวรถนี่อยู่ครบเลย นะลูกค้าใครได้ไปนะครับหรือว่าใครสนใจคันนี้นะครับในราคาไม่ถึง 600,000 นะครับ 589,000 บาทกับรถปี 2019 ไม่มาเพียงแค่ 85,000 โลนะครับภายในภายนอกสวยวิ่งเลยนะอันนี้เป็นสภาพรถเข้าใหม่นะฮะ หลังจากจบรีวิวผมจะเอาไปเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับร่องรอยการใช้งานต่างๆนะฮะจะได้ไม่กวนใจลูกค้านะครับ สำหรับคันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะวันนี้ก็ แนะนำนะครับแนะนำเลยสำหรับใครที่หากระบะนะครับไว้ใช้งานนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับนิสสัน Navara Black Edition คันนี้ปี 2019 ไมล์ 85,000 โล แล้วก็ราคา 589,000 บาทนะครับจะจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดทักทายเข้ามา 096-149-9985 นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ